พูดแล้ว
สวัสดีจ้า
โว้ยสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ใหญ่กันน้องพามาลงทะเลพ่อแม่พี่น้องจ๋า กำลังยืนง่อยขอนซองเบิงขนาดทะเลตัวน่ะ
ขนาดทะเลพ่อแม่พี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก่อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
หลายค่ะเนาะ
มามามาเบิงน้องสวยเก็บขนาดทะเลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องข่อยข้าจะลบกับขากองอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าจัดเลย
มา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 มือนี่พาน้องสวยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สะเล่าใส่เสื้อสีแดงปากก็แดงแป้นแว่นอยู่มือนี่ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
สีเสือก็สีปาก
โอ้เบิ่งยอดเบิ่งยอดนี่อวบอวบนี่เก็บเอาแน่น้อง
แดงพอกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวสิพาไปตั้งกล้องกัน ย่างกัน สวยๆในดงกัน ผักบุ้งฝรั่งข้างทะเลจักบาทก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะบ่แม่นของเบาเด่นเด้นี่ทราบลาบอยู่พุ่นน่ะอื้อ
มาดูซิว่าคนกับผักบุ้งใครจะสวยกว่ากันมาดิ
เออ คักกะยังวะพุ่น อันนี้ก็บ่ได้ลบกับขากล้องอันนี้ก็ลบกับมือกดบ่ได้บัดทีนี้เอาเข้าไป <laughs> เฮ้ย
ถ้าจะได้อยู่
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักว่าตูปูโตแม่เบิ่งเนี่ยจักว่าโอ้ย เบิดคำที่เว้า พุ่นน่ะ ทะเลนี่มันคักอีหลี โอ้ยไป มันนี่ ไอ้ผักไอ้กระแยงทะเลแม่ จะมางามคักงามแน่แท้นี่แม่
เตือน
อู้ยพี่น่ะอ่อนยาวขึ้นมาสวยรวยอยู่พี่น่ะ พาติตัว เบิ่งเนี่ย เพิ่นก็อยากโผล่ขึ้นมาคือกัน
เขาก็อยากไงค่ะ
เออพุ่นน่ะ โอ้โห พุ่นน่ะสุดยอดเลยพุ่นน่ะหมู่บ้านบ่ได้พี่เบิ่ง สุดยอดเลย พุ่นน่ะ อื้อหือ ได้ลาวเอา โอ้ย พุ่นน่ะ จะเป็นขาวงามคักหลายเบิ่งแน่ มันได้ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ย่าง
โอ้ยเนาะ
ชาร์จแบตมาเต็มบักเต็มนึงได้ แต่เราเป็นหยัง
เราก็อยากไปเฟียคือกัน
เราคือห่อแห่เราอยากไปเสียบ่
เราก็อยากพักผ่อนคือกันใส่เราดูโพดแล้ววะ
บ่ค่อยได้ใส่นะ
<laughs> บ่ค่อยได้ใส่นะ สิว่า
บ่ใส่แล้วบ่เอาแล้ว
นั่น ศูนย์แล้วมันบ่
ใส่มือถือเอาดีกว่า ไม่ง้อแล้ว
ไม่ง้อแล้วใช่ไหม
แล้วแต่เธอแหละ
มา <laughs> พี่มาเบิ่งแน่นี่พูนน่ะ พูนน่ะ
มามาพ่อแม่พี่น้องขากล่องเราเด็ดแล้วเราสมอเล่แล้ว ดงพัก
<laughs>
ดงพักบุ้งอะไร ยายสวย ผักบุ้งทะเลยายสวย
งามคักงามแน่อีหลีกันยังวะ
โอ้โหบักโม่บักแตง
เฮ้ย
พอดีเลยสิไปหับลูกเลยสิเก็บไปฝากน้อง
แมน
ไปหับน้องพ่ออยู่โรงเรียน
โอ้ย
เฮ้ยโหดโหเนาะ
อันเทิงอันพักกันกระแยงทะเลได้เดี๋ยวนี้ จักสิเอาอันใดก่อนบัดทีนี้
อย่าง เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
เวลาเด็ดแล้วเพิ่นหอมคือจังบักแตงนี่ล่ะ
หอมหอมหอมคักหอมคัก
หอมขนาด
กินแซ่บ
ทางอื่นเขาจะเป็นดอกกับทางนี้กำลังแตกสลวยขึ้นมา
ทางนี้ไข่อยู่ ไข่อยู่อันมองอื่นอันนี้แล้วทางนี้ยังมี
แมน
มันละเลิศเด้
เลือดทันแล้วเพราะได้มีหมองหมองแก่หมองอ่อนเนาะ
แอนมองหันแก่แล้วเขายังมีหมองนี้มาเก็บจังซี่นะมองตรงไกลๆเฮือนแพทย์แล้วแก่เบิดแล้วพี่น้องจ๋า
แมน
มื้อนี้แพทย์ก็เลยได้มาเก็บเฮือนสวย
ทางเอสวยนี่เลือดขนาดเด้อ คุณน่ะ
มันขาดลากอยู่
โอ้ย
เป็นแฟนซะล่ะ เฮ้ย
เพิดคำสิเว้ากันยังวะ
สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่องสั่นระทึกลึกใจก็อย่าว่ากัน เพราะว่าใส่มือ
<laughs>
อันนี้เขาเรียกมือถือจริงๆจ้ะ
มือถือจริงๆ
เพราะว่าขากล้องอะโวยวายงอแง ยืนคุยกันเล่า เป็นสิบยี่สิบนาทีแล้วบ่ไหวแล้ว สื่อสารกันบ่รู้เรื่อง ก็เลยต้องใส่มือถือจ้ะ
<laughs> ก็ตาแต่ละ <laughs> บอกเขาท่าแต่ละ
ค่ะเขาท่า คุยกันบ่รู้เรื่องสื่อสารกันบ่รู้เรื่อง งอแล้ว งอแล้ว ไปฝากตา พอดีได้เฮ็ดไปฝากน้องได้พักไปฝากน้อง
อืม
ได้แกงเฮ็ดไปฝากเพิ่นพร้อม
ปะโถ
แกงหน่อไม้นั่นละ
<laughs> แซ่บขนาด
แกงขนาด
คันบ่ว่าสิออกป่านะ
ไปนี่เฮาก็ไปทบต่อแล้ว
<laughs> เลย
พอสิเก็บใบอันนั้นเฮือนเจ้าไปใส่น้ำ
เออเก็บไปใส่แน่ น้องมันมีบ่นอเก็บไปฝากน้องมันแน่
เก็บมาเก็บมา
ตัดตัดไปเลยตัดมันแตกขึ้นมาใหม่ๆนะ
เอาไปฝากเพิ่น เพราะว่ามันอันทั้งขุนมันมีอันคนไทยเอ้ยคนไทยมันอยู่ทั้งขุนนั่น
อืม
ไปฝากเพิ่น กินน้ำกัน
แบ่งกันกิน
อืมค่ะ
จะอึดจักอยาก
ช่วงเดียวเนาะ
ทางนี้อันนั้นเก็บอันนั้นยอดผักไอ้นี่แล้วนี่ ไอ้ผักเอียงกันแล้วนี่ กระแยงทะเล
ฮะ
เก็บผักกระแยงทะเล
โอ้
สะอ่อนหลาย
แต่ว่าจะเก็บเอา ข้างแพทย์มันแก่เบิดแล้ว ว่าก็แซ่บก็ได้หอมคือบักแตงนี่ได้
หอมก็ยังวะ
เก็บเข้ามาใหม่ นั่นแกงมาให้กิน
เออ
เสยเนาะ
แซ่บขนาด นี่
เด้อ
เก็บหลายๆเก็บไปฝากน้องหลายๆเนาะ พุ่นน่ะ
เอาเป็นไปแจก พี่น้องคนไทยเป็นคนกลุ่มจริงไปนั่งเอาไปแจก
แม่พูดอ่ะ อุ้ย วัดคำที่เว้า จะแม่นงามหลาย
งามใหญ่ค่ะ
พูดน่ะ อวบ ดังโป๊ะโป๊ะอยู่ กวางตุงกับกวางตุงเถอะ
กวางตุ้งชิดซ้าย
เออ
ในตอนนี้
ในตอนนี้
เพราะว่าไม่มีกวางตุ้ง
<laughs> ตอนนี้เราพูดถึงผักโขมฝรั่ง <laughs>
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้ก็ยกให้เพิ่น
อืม
ตะกี้ก็ว่ายกให้กวางตุ้งละ
แมน ปานเกี้ยวเขาโหลดไปที่นี่อุ้ยพูดอะ
พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับลางคนว่าคือบ่เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาโหลดว่าซะ
<laughs> เอาละจ้าเอาละเอาละเอาละเดี๋ยวฝรั่งเขาเจ้าสิตื่น
บอกไปตั้งหัว เขาเจ้าสิตื่น
ฝรั่งว่าจังไดฮู้บ่หมู่บ้านนี่ เก็บเอามันเป็นแปลนได้แล้วเขาเจ้าว่า
เขาเจ้าว่ามันหก
มันหก เก็บเอามันหมดแล้วเขาเจ้าว่าจังซี่น่ะเอารถพ่วงมาใส่เอาเขาเจ้าว่า <laughs>
ใช่ เขาบ่กินเด้กินอยู่เพิ่นบ่ได้กินเพิ่นกินเอาไปเฮ็ดสลัดเนาะ
เขาก็ไปเก็บไปกินแต่พ่อเขาแต่ว่าคนไทยเขาน่ะเก็บไปแบ่งกัน
เฮาเก็บไปแบ่งกันบ่เขากินเขาบ่ได้ วิธีการทำอาหารมันไม่เหมือนกัน
บ่
ลางเทื่อเขาเอาไปประดับจานเอาไปใส่สลังสลัด
แมน
ของเฮาเนี่ยเอาไปออมไปแกง เอาไป
ของเฮาไม่กินเป็นหอบเป็นกำ
คนมากินผัก
เฮ้ย จะแม่นข่อย ฟีนข่อยคักหลาย
สรุปแล้ว ตัวเมียนี่บ่บ่แซ่บส่ำตัวผู้เนาะ
บ่
ตัวผู้แล้วกินแซ่บกว่า
แมน
แล้วมันบ่สาบแม่เนาะ
แมน
ตัวผู้นี่กินแซ่บ
ตัวเมียคนเพิ่นสิหลาย
แม่น ตัวผู้แล้วเด็ดมานี่แล้วสิหอม
นี่ของเราสิเอี่ยมไปเลยตัวผู้แล้วสิบ่มีขน จะแม่นเราคักก็ยังวะ จะแม่นเราเฮ็ดให้ผู้หญิงหลงไหล <laughs>
ผู้หญิงอย่างเราก็หลงไหล
เออผู้หญิงอย่างเรานี่หลงไหลเลย เมื่อก่อนนี่ก็ย่อยอผู้หญิงด้วยกันเดี๋ยวนี้ไม่ยอแล้วยอผู้ชายดีกว่าพนปฏิวา
เดี๋ยวนี้หลงรักผู้ชาย
<laughs> เก็บของไว้จะจะมานั่งหลอกเทีเดียวมันจังคัก
อ๋อหลอกห้ามมันบ่
หลอกค่ะหลอกออกสวยๆมันจะได้หลายๆ
โอเคแม่นอยู่ดอกมันเต็มกับตาเนาะ
แมนใบมันเต็มกระตาโพด
โอ้เพิ่นได้ของพักเขาแย่งพี่น้อง
พูดน่ะบ่งามได้จังใดพูดน่ะอื้อ
สุดยอดอีหลี
โพดโพอีหลี
จะสิเอาจังใดเนาะ
มามาพาพวกเจ้าเก็บกองไว้สักก่อนเลือกไปเพิ่นนั่นคันหลายก็ส่งเลือกได้บัดเท่านี้
เลือกข่อยก็ย่างหวนอยู่นี่
สุดท้ายบ่ได้พอคลิปไป <laughs>
เลือกหัว
คือหมู่บ้านแท้ หลายคักหลายในย่างหวนหน้าหวนหลังย่างนี้ซ้ำบัดสิว่า
มาสิว่ามาตี
บัดสิว่าหั่นแหม พักหลายๆหั่นแหมบ่มีปัญญาสิเอาเก็บบ่ถูกมันหลายคักหลาย
เบิ่งขนาดทะเลก่อนนั่น
ไปไปย่างไปเบิ่ง
ตาไล่ไล่เอา
<laughs> ไล่โกดเอา
ไล่กับรถเอา
สุดยอดนี่ โพดโพอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นแถวเป็นแถวอยู่พุ่นน่ะ เก็บกองไว้กองไว้ สุดยอดอีหลี มันหลายๆบ่รู้จักสิเอาแบบใดเลือกบ่ถูก เห็นหลายแล้วก็เลือกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน้อยๆว่าซั่นยอมเก็บว่าซั่นเพิ่นน่ะ มันต้นไอ้ต่ำๆจังซี่น่ะพุ่นน่ะ อืม น่ะมันน่ะดังโป๊ะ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 อยู่ อืม พอเห็นหลายแล้วก็เลือกแล้วก็ย่างแล้วก็เลาะ สุดท้ายแล้วพาย่างจนตาลายผักก็บ่ได้เก็บ น่ะสุดยอดเลย เก็บของไว้แล้วสิพาพวกเจ้ากัน มานั่งลอกลอกงามๆ
ได้ยอดเด้อ บัวประคัก
ก้อนนั่นบ่
แม่น
อือ
ต้นใหญ่เนาะ
อุ้ยก่อใหญ่ขนาด อือปุ่นน่ะ หลอกกองจักบาทกันนะพี่น้อง หลอกออกแล้วล่ำเพิ่นเขียวๆงามงาม ห้อยเข้าเจ้าตัดจิ้มกระเต็มซาบลาบอยู่ เพราะว่าเข้าเจ้าว่ามันนั่น หกทะเลเข้าเจ้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ทางนี้เพิ่นเริ่มออกดอกแล้ว
อืม
เลือกเอาเฉพาะที่เพิ่นทันออกดอก
แมน
เพราะว่าเราออกดอกแล้วสิออกขมหน่อยนึงคือกัน
แมน
โอ้เหี่ยเพิ่นเพิ่นเอา แซ่บคือกันแต่ว่าบ่แซ่บ จะออกจะหน่อยเลย เย็นเย็น อืม แต่ละล่างแต่ละล่าง หย่อนพี่น้องเอ้ยเป็นดงอยู่ เยอะมากเป็นดง
เป็นดงนั่นแหล้ว
เยอะ เดี๋ยวเบิ่ง
เวลาหลอกออกแล้วก็งามงาม
อืม แล้วค่อย
เขียว
ลบก็กล่องอีกก่อน
เอาเอาอีกแล้วบ่
เนาะเวลาลอกออกอะเฮ้ย
มันงามเบิ่งเนี่ยมันเป็นล่ำเป็นล่ำ
อืม
สะอ่อนคือหยัง
เบิ่งเอ้สวยแล้วนางลอกพี่น้อง
เบิ่งมาเบิ่ง
งามคักเนาะล่ำแล้วแหม
<laughs> เออ ต้องมักคักถ้าได้มักหลอกนะ มันหลอกออกมาแล้วมันก็งามคือกวางตุ้งเขานั่งหลอกกันแหล้วมึงแม่น
งามงาม งาม
เห็นแล้วก็เป็นตะกินคือว่าแหละ
อืม ลอกออกแล้วก็เป็นตากิน แต่ว่าอันนี้ถ้าอยู่ตัวนี้เพิ่นเพิ่นกินได้เบิดเนาะ
แม่น
มันมันมันบ่แก่มันบ่อันนี้แหมใบแล้วน่ะ ไปเดี๋ยวสิพาลอกคือกันแต่ว่าขอทะเลาะกับกล่องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
<laughs>
กล่องค้ากล่อง แบตก็เต็มจักว่าเป็นหยังเรางอแง
งอแงค่ะกง แม่เราสิไปเที่ยวเราก็อยาก
เอาไปนำอยู่แต่ถ้าเป็นแนวนี้บ่ให้ไปนำ
แม่นบ่
เป็นแนวนี้บ่เอาไปนำ
ไปงอแงจั่งซี้น่ะอยู่บ้าน
บ่ได้อยู่บ้าน <laughs> เว้าเว้าถึงขากล่องเด้อพี่น้อง
บ่ให้ไปเที่ยว
<laughs> พี่น้องสิว่าเว้าถึงหยังกันเว้าถึงขากล่อง
บ่ถึงขากล้องแล้วนี่ คันขากล้องงอแงนี่ให้อยู่เฝ้าบ้านบ่ให้ไปนำ
อยู่เฝ้าบ้านให้อยู่กับยายจอยอยู่ DENMARK นี่ล่ะ
แม่น อยู่เฝ้ากันกับยายจ๋อยอยู่น่ะ
<laughs> บ่ให้เมือนำบ่ให้ไปไทยแลนด์นำ
<laughs> เด้อ อยู่เฝ้ากันกับลำดวนอยู่ <laughs> โอ้ยสะออนผัก
อืม สะออนยังวะ
คันมันบ่ไกลหั้นนะ คือจั่งเมืองไทยกับเยอรมนีใกล้ๆกันไอ้เมืองไอ้เยอรมนีกับอั่น DENMARK นะก็สิเหมาใส่รถอั่นสิบล้อไปฝากพวกเจ้า
แม่น
อันนี้มันหอบบนเครื่องขึ้นไปมันบ่ให้เกินยี่สิบโลนี่ตี
บ่ ซื้อน้ำหนักเพิ่มก็บ่มีหม้องใส่กระเป๋าในรถอีกต่างหาก
ลูกดก แต่กระเป๋าลูกก็เต็มรถแหละ
ลูกดกมาก
ไอ้ดอกไปเช่นเนี้ยเทื่อนี้มันเป็นครูอยู่
อืม
เด็กหน่อยเขานั่งนำกันแม่กับลูกสาวก็นั่งนำกัน
แม่น
เฮ้ยตักปอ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 อยู่ ลวกกินกับอันแจ่วแมงดาแมงแจ่วแมงดาหมดแล้วล่ะ แซ่บคักหลาย
กับอันพริก น้ำพริกบ้านเรา
ป่นปลาทูโอ้มันก็จะได้กินป่นปลาทูคักแท้น้อนะ
คักอยู่
ป่นปลาคอ ป่นหนึ่งปลานิลโอ้ย อิสาคนที่ได้ไปเมืองไทยเด้
แม่เลาสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ไว้ท่าแล้ว
โอ้ย แต่ว่ายาย
เพิ่นรู้ว่าอั่นลูกมักเด้
เออ
ก็เลยว่าเจ้าอย่าไปหาเฮ็ดให้มันเมื่อยมันยากโอ๊ยบ่เมื่อยดอกเพิ่นว่า
อืม
เอาเตรียมเก็บถ้วยเก็บจานออกมาล้างข้อยว่าเจ้าสิมาล้างถ้วยล้างจานอิหยังผู้ใดล่ะสิเมือก็มีแต่ข้อยกับหลาน มันมันมันเปื้อนมันเป็นฝุ่นเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยข้อยว่า
จะแม่นเพิ่นคักเนาะ
คัก จักว่าอิหยังของเลาเลาคนสะอาด
ตื่นเต้นดีใจลูกหลานเพิ่นติ
เลาล้างอยู่เบิดมื้อเบิดวันนั่นล่ะ <laughs> แม่ยายวัน โอ้มาแล้วพี่จอย
มาแล้วติ
กว่าสิตั้งได้โอ้โหสุดยอดนะคุณ
<laughs>
นี่กว่าสิตั้งได้โอ้ย ทะเลาะกันเกือบตาย
เอาใจยาก
กว่าสิตั้งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกล้อง
<laughs>
สุดยอดอีหลีมามามานั่งลอกผักยายจ๋อยเอ๊ะได้หันไปทางพุ่นยายจ๋อยนั่งลอกอยู่ทางพี่อ้าวสินั่งลอกอยู่ทางพี่ โอ้ย
ว่าจะได้
นั่งมันเจ็บๆเลยล่ะ
เกือกเอา
<laughs> เสือกเอาเลยผู้ใดรู้มาปูสาดปูเสื่อให้
เทวดาฟ้าดินเพิ่นปลูกผักไว้ท่า
อืมเพิ่นปูผักไว้ท่าเพิ่นปูเสื่อไว้ให้นั่งพร้อม
แม่น
เราก็สิเอา กระดาษหนังสือพิมพ์เราออกมารอง ห้องไว้เนี่ย เราก็สิลอก ได้เทิงคะน้าเทิงกวางตุ้งได้เอื้อยอุ้ยจะแม่นงามเนาะอุ้ยเอามาอวดเพิ่นแหน่
โอ้พุ่นน่ะเป็นจั่งใดพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ย
ยายจ๋อย
คักบ่บัดทีนี้คักบ่
คักคักคัก เพีย
สุดยอดบ่
สุดยอดอยู่
เฮ้ยพุ่นน่ะเป็นจั่งใดพวกเจ้าน่ะคักบ่พุ่นน่ะ
เฮ้ยโพดโพโม่บักแตงเนาะ
พุ่นน่ะ เห็นลำมันเขียวๆนี่บ่เป็นตาพัดแซ่บก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว
อืม ไว้มันสุดยอดความแซ่บแล้วออมเนี่ยคือว่าโยนลงแล้วเอาขึ้นเลยผักยุบเอาขึ้นเลย
แม่น
สุดยอดความแซ่บ
ปิดกล่องเอียดูน้อง แล้วบ่มาทางนี้จักเที่ยเว้ย
เที่ยวทั้งนี้ได้พี่น้องแล้วปล่อยให้พัก
<laughs> เที่ยวทางนี้แฮ่งบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เรื่องเลย ไม่เฮ็ดหยังมื้อนี้เก็บหญ้าๆตั๊กแตนบ่ เออ พุ่นน่ะ ตูดแล้ว นี่ยอดต่ำๆมันนี่พ่อแม่พี่น้องกำลังโผล่ขึ้นมานี่เห็นบ่นี่ เปาะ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  นี่มันเข้ามาข้างในพี่ อืม เปิดเพียข้างในเพีย พุ่นน่ะ
งามแต่ว่าอันของพี่จอยน่ะสิงามเกินกว่าของพี่จอย
น้องก็เอียด พักเงาบ่ซ้ำบ่คือกัน กองอันนี้จ้ะ พามาเก็บเนี่ยมาเลย เดี๋ยวกำลังโอ้ยดังโปะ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 เลย แมนอยู่ ลมนิ่ง ดังอยู่วือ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 อยู่ ทุกคนสิปิวไปนำ มื้อนี้ในนิ่งคัก สุดยอดเลยพุ่นนะ เป็นดงเป็นดงอยู่ พูดแล้ว โพดพูดผู้ลังคน นั่งอยู่ฝั่งทางพุ่นนะ พุ่นนะ จะเข้าไปเลือกเนาะอดยอดงามๆกัน
มันหลายอยู่ที่ไหน ว่าพอสิบ่ได้อยู่บ้านไง ผู้ใดล่ะสิกิน ตู้เย็นบ่สิกิน ตู้เย็นกินขาสา คนกินเนี่ยถ้าบ่ได้ไปไสนี่หวายแค่ลาวเอาลาวเอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ยังเฮ็ดงานอยู่เอาไปฝากหมู่อยู่โรงงานเรียบร้อยแล้วก็แล้วหลานเจ้า อันนี้เขาบ่ได้อยู่เรือนเขาอยู่ เขาอยู่เรือน คือของมาเก็บไปฝากหมู่ เอาไปฝากหมู่อยู่โรงงานบ่คะ
ค่ะ
เก็บไปซ้ำนี่เก็บไป นั่นล่ะ มาทะเล ไปเบิ่งมาทะเลบ่ได้ ทะเลไปฝากเพิ่น
ตั้งกล้องยางลุยดงเลยบัดทีนี้
เอาลุยเอาเลยค่ะ
มันจังได้เลือกไหม
เลือกแล้วก็ลอกไปเลย
อืม
เดี๋ยวสิเอาอันกระตาไปใส่ให้ เจ้าเบิ่ง สุดยอด รักมัน โอ้โหโม่บักแตง ไม่เป็นผู้ใดมาปลูกไว้ได้ยังไง จักผู้ใดมาปลูกไว้
ปลูกไว้เออรดดินพรวนน้ำไว้เรียบร้อย ผู้รด
งามโพดโพ
รดน้ำพรวนดิน
ยอด ผักอันนี้มันมีชื่อในในอันนี้เด้ออัน
มีอยู่
ชื่อ ชื่อโตเมียน่ะชื่ออีหยังฮึดฮึดสักอย่างนี่ล่ะพี่จอย
เออ เขาเจ้าก็เขียนบอกอยู่แหล้วผู้ใดเขาก็ลงเขียนบอกอยู่นะไม่แต่ เจ๊สวยแล้วบ่เขียนบอกจักเที่ยน่ะ
บ่เฮาก็เอิ้นเฮาตั้งเฮาชื่อเฮาเอิ้นจั่งซี้ดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาสิได้สับสน ที่ตั้งชื่อน่ะชื่อเขาน่ะมีเด้อชื่อในหนังสือเขาน่ะ
ชื่อเขาน่ะมีอยู่
แต่ว่าโตเนี่ย ฮึดแต่อีหยังสักอย่าง เป็นครู เขาสอนหยังมาจำบ่ได้สักอย่าง
ขึ้นคู่เมิด
ไปโรงเรียนน่ะคืนคุณครูไปเบิดแล้ว ออกจากโรงเรียนว่าแม่นหันหลังให้ว่าแม่นถิ่มไปโรงเรียนเลย
เอาไว้คุณครูพุ่นล่ะ
ถิ่มไปแม่ครู
คุณครูสิได้กันไปไว้ไปสอนให้ผู้อื่นเขา <laughs>
สวยว่าถิ่มไป ออกจากโรงเรียน
เพราะว่าสิได้มีรุ่นใหม่ต่อมาอยู่
โรงเรียนครูใหม่สิได้รับ
แม่นพุ่นน่ะเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี เลิศขนาดจ้า ไปสิพาขึ้นไปหาน้องสวย
กะเนาะ
เขียวงามขนาดแต่ผักบุ้งบ้านเฮาก็ยังบ่งามปานนั้น
เอ๊ะ หอมห่วยห่วยเวลาอั่นหักเนี่ย กินนะ <laughs> บ่ต้องพูดถึงเวลากิน
อืม
ไม่ต้องพูดถึงเวลากิน
แซ่บขนาด หวานก้านเพิ่นน่ะหวาน
แม่น เนี่ยก้านใหญ่ๆจังสิเจ้าเฮ็ดสุกี้มื้อวานเราก็เฮ็ดสุกี้กินกับโอลิเวอร์ใส่ลูกชิ้นนั่นล่ะเว้ย
บ่ เบิ่ง สิได้ไปอั่นยืมมันหม้อกระทะ
แซ่บสุดยอด
ไว้อยู่
มื้อนั้นเอามื้อไปส่งมื้อไปส่งลูกชายน่ะเอามาไว้เลย
เออ
มันสิ
สิลืม
มันสิลืมแต่ว่าพูดถึงว่า ไอ้หยองเราก็อยู่เรือนก็จริง เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราบ่รู้นำเจ้าได้ว่าข้อยเอาไว้หม้องใด
อ๋อ บ่
เราอยู่เรือนซื่อๆขนาดโตเราเองเราสิเฮ็ดหยังเรายังฮ้องลั่นบ้าน ถามอยู่หั้นล่ะ
<laughs> เออ
เป็นหยังคือบ่เอาไว้หม้องเก่าเราบ่รู้เรื่องเดะ เราบ่รู้
เม็ดหลาย
เจ้าต้องเอามาไว้เลย
ส่งบักคำสิได้เอามาไว้เลยแหละ
แม่นเอามาไว้
ถ้าเราไปหาพอดีบ้านพัง
และอีกอย่างหนึ่งเราก็สิเดินทางวันที่สี่
<laughs> บ่
อาทิตย์ถัดไปก็สิแพทพากันเดินทางเราบ่ได้อยู่บ้านเนี่ยเราก็สิพาลูกเราไปเที่ยว
เออเอา มีแต่ผู้
<laughs> เราแล้วโรงเรียนเนี่ย
มีแต่ผู้ที่ไปแต่ว่าเท่านี้
หน่อยปิดเทอมเราก็ไปแล้ว
ตายแล้วมีแต่ลำดวนก็นายเล่นเนี่ยแต่ที่เฝ้า DENMARK นี่แหม
เจ้าเฝ้า DENMARK
โอ้
เจ้าก็พาอ้ายเจ้า อันนี้อยู่เรือนอัน วิวร้อยล้านเจ้านั่นล่ะ พากันเฮ็ดกิน ผักหญ้าเฮ็ดหมูกระเทิงกระทะ
กดหักบ่ได้อื้อ
เดี๋ยวเอาหักมาโลดข้อยสิลอกข้อยสิลอกเอาสิเห็นบ่
อืมงามขนาด
อืมมันอ่อนๆข้อยอย่าให้ข้อยได้เฮ็ดนะ
วัวละ <laughs> คือซะเพิ่นสมาว่าคือจะพ่อแม่พี่น้องแย
<laughs> อย่าให้ข้อยได้เฮ็ดนะ
แยกคน <laughs>
ข้อยได้เฮ็ดข้อยเก็บออกนี่ใบเล็กๆน้อยๆข้อยเอาออกเบิดเลยใบ
อืม
ใบที่เป็นจุดเป็นด่างนี่ข้อยเอาออกเบิดเลย
เออ
<laughs> นี่จั่งซี้พี่น้องข้อยก็เอาออก
บอกแล้วมันนักตะกาวกระตาเอาไปหยัง
แม่น มันบ่งาม
<laughs>
เอาออกเบิดเลย หอมพี่น้อง
พูด
นี่จั่งซี้เจ้าก็ลอกออกโอ้ยสุดยอดอีหลี
พูดแล้วเอ้ย สุดยอด ไปไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เรื่องสร้างภาพนี่บ่ต้องห่วง
<laughs>
<laughs> จะบ่ต้องห่วงนะเรื่องสร้างภาพ เฮ็ดภาพเขาว่า
ทุก ทุกข่อยนี่เฮ็ดคักแหละ
สุดยอดพี่น้องอุ้ยให้เพิ่นเบิ่งแหน่พี่จอยพุ่น ความงามนี่บ่เอาติคะคืองามอยู่น่ะ
โอ้ย
มันบ่แซ่บส่ำตัวนี้เนาะ
อืมกินตัวผู้น่ะแซ่บก็ยังว่า
ตัวผู้น่ะมันชนะเลิศค้นพบแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็ตัวผู้แล้วชนะเลยเพราะว่าหยังเราเกิดเราเกิด ตัวนี้บ่ได้ขึ้นเลยว่านั่นเถาะ
อืม
ถ้าตัวผู้ได้ขึ้นตัวเมียไม่ต้องพูดถึง ผักบุ้งทะเล สุดยอดอีหลี
กดถ่ายรูปอยู่นิ้วเก่าก็กดไปกดได้สองจ้าเทื่อที่สามบ่ให้กดต้องเปลี่ยนนิ้วใหม่
<laughs> เว้าให้ข้อยอยากหัว
<laughs> อีหลีแบบอีหลี มันเป็นตาสร้างคือหยังนี่
โอ๊ย เว้า
เคยลองแล้ว คือเพิ่งมาสังเกตเอามันต้องเปลี่ยนนิ้วใหม่กดตัวนี้ว่าซั่น
แล้วพ่อเขาบ่ให้ว่าติ
<laughs> เออเขาท่าแต่ละสันดอก
อืม โพดโพโม่บักแตง อันเนี้ยก่อนน้องอีเวิงสิเมือเจ้าก็มารอเบิ่งคันเผื่ออีเวิงมีกระเป๋าเจ้าก็ให้น้องเอาเมือไปฝาก
ยายอ้วน
ยายอ้วน
สิได้เก็บไปฝากกันสัญญาใส่กระเป๋าน้องมันไปอยู่
เนี่ย แต่กระเป๋าน้องเจ้าผู้นี้บ่ต้องถามเต็ม
เต็มแล้วใช่ไหม
เสื้อผ้าข้อยก็ยังบ่ได้ใส่เลย
<laughs> ไปใส่ไปหาเอาอยู่ทางหน้า
เห็ดมีแต่เห็ดแห้ง
ไปละพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in DENMARK แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่น
เรามาเจอกันเมื่อสายไปเนาะ
แมน
เริ่ม
กันว่าอาทิตย์ที่แล้วนะพอดีงาม จำไว้ประเทศนี้
แต่ว่าแต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นคือกันพี่จอย
แมนอยู่
แต่ก็เราลักขึ้นยามใดเราก็บ่รู้นำเพิ่น
แมน
จะ
ตอนมื้อนั้นมาเก็บหญ้าตะกะแตนซองมากก็บ่คือบ่มีพะนะ
บ่มีได
บ่เดิน
เฮาบ่ได้นะเฮาบ่แนมเฮาแนมอยู่
แนมจนตาเอกพวดพลาดปฏิว่าเฮ้ย
อืม อืมแล้วเพิ่นลักขึ้นยามใดเราซัดคราวเดียวเราได้ผลเนาะ
แมนอยู่
ซัดปัวๆมาเลยนะไป
ไปไปไปจ้ะร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งจ้า
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ